เออเขาจะเริ่มตัดแล้ว
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน
สวนยางเขางามขนาดนั้น
เออ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ แถวแถวสวนทุเรียนภูเขาไฟเนาะ
เขตทุเรียนภูเขาไฟเลยแหละ
เขตทุเรียนภูเขาไฟ นะครับ
อำเภอขุนหาญอำเภอกันทรลักษ์
แถวนี้น่าจะเป็นแถวนี้นะที่ลุงพลมา
เออนั่นแหละ
บุกสวนทุเรียนภูเขาไฟ
ทุเรียน จ้า
นี่มีแต่ต้นทุเรียนหมดเลย
แม่ทุเรียนเลย
อันนี้ต้นทุเรียนบ่นี่
แม่
จ้านี่ละต้นทุเรียน
โอ้ แถวนี้ก็นิยมปลูกทุเรียนกันเนาะ
เขากำลังดัง
เขาลองดูเขาทดลอง
มันได้ขายนานแล้วทุเรียนแถวนี้ วันนี้ปลูกตามเส้นทางเส้นโน้นเส้นทางเส้นโน้น
แถวนี้นิยมปลูกทุเรียนนะท่านผู้ชมทุกท่าน
ต้นใหญ่ ตะกี้ก็มีแต่ตัดเรื่องย่างผิดเลย
เป็นทุเรียนขึ้นชื่อเนาะ
นี่แม่นเลย
นี่เด็กทุเรียนเห็นป่ะเนาะ
ทุเรียนภูเขาไฟทั้งนั้นแหละ
โอ้โห
ต้นทุเรียนภูเขาไฟ
ต้นทุเรียนภูเขาไฟเต็มไปหมดเลยนะท่านผู้ชมทุกท่าน เราก็เพิ่งจะมา
มันน่าดูได้เวลาเขามาเที่ยว
อยู่ อันนี้เขตกันทรลักษ์บ่
เขตขุนหาญอยู่ตรงนี้
เขตคุณหารบ่
จ้ายังไม่ถึงเขตกันทรลักษ์
อ๋อ
นี่เด็กทุเรียนทั้งนั้นเลยนะเต็มอยู่
เขากำลังเริ่มปลูกกันทางนี้แต่ว่าอันตัวที่มันเป็นหน่วยแล้วมันอยู่ข้างใน
บางคนเขาก็ตัดต้นยางเพื่อจะปลูกทุเรียนบ่
ใช่ตัดลายแล้วนี่กำลังเริ่มตัดกัน
อ๋อ
นั่น
นี่สวนทุเรียนตรงหน้านะ
แม่น
นี่บ่
ทุเรียนหมดเลย
มานะสวนทุเรียน
แม่นแหละทุเรียนเบิดแล้วนั่น
อันนี้บ่ อ๋อ นี่ต้นทุเรียนเป็นแบบนี้บ่
แม่น
อ่ะมันคือบ่ต้นบ่สูงเนาะ
นั่นแหละ มันบ่สูงดอกมันบ่ทันใหญ่แต่ว่าพวกใหญ่เขาน่ะมัน7-8 ปี9 ปีเลย
โอ้นี่ต้นทุเรียนหมดเลย
นี่นะ FC
เยอะมากเลยนะเห็นไหม
กันทรลักษ์ 12 กิโลนะครับ
เออนี่แหละนี่แหละทุเรียนเลยเห็นไหม
ระวังรถระวังรถ ชิดทางนี้หน่อยสิ
ไม่กี่ปลาไหลอยู่จะเป็นหมากแล้วก็มี
เออมันกำลังสิเริ่มเบิดมันแต่ลังชุดแบบ
น้องโมรู้จักไหมปลาไหลอ่ะ หมากทุเรียนยายเรียกว่าปลาไหลทางโน้นอ่ะ
อะไรเหรอ
นี่เห็นว่า
ใช่หมดแหละหน้าบ้านหน้าอะไรเขาปลูกเต็มหมดแหละ
โอ้เขาปลูกทุเรียนเยอะนะท่านผู้ชมทุกท่าน
เป็นหมากเลย ทางคนจะเอิ้นว่าปลาไหล
นี่ก็สวนนี้มีทุเรียนเสริมแล้วได้นี่ปลูกมันนี่มีทุเรียนได้นี่
เออเด็กทุเรียนเต็มอยู่
เขากำลังเริ่มปลูกเออนั่นแหละเขาเสริมพอทุเรียนโตปุ๊บเขาก็จะหยุดปลูกมัน
นี่
เขาปลูกแต่ปีนี้แหละ
ทุเรียนมีแต่ต้นทุเรียนนะท่านผู้ชมทุกท่าน
ทุเรียนเงาะอะไรมีหมดแหละ
เต็มอยู่
ดิน
ดินแดงมันปลูกสวย
อันนี้มันจะเป็นดินแดงบ่
จ้าดินแดง
ปลูกทุเรียนสวย
นี่แหละเขตขุนหาญเสมอนี้แหละ ไปนี่ก็เขตกันทรลักษ์อีก
นี่ อันนี้เขตกันทรลักษ์แล้วบ่นี่
เออเพิ่งเข้าเนี่ยเพิ่งเข้าเขตกันทรลักษ์
อันนี้เราอยู่ในเขตกันทรลักษ์นะฮะพี่น้อง เมื่อกี้เขตคุณหารนะ
อันเด้อำเภอ
มันต่อเนื่องใช่ไหม
เดี๋ยวเมื่อคืนนี้3 ปีแล้ว 11จังหวัดเลยแล้ว
11 กิโลเห็นไหม
อำเภอกันทรลักษ์
นี่ 11 กิโลนะ
เขตคูณหารแล้วก็11
นี่ทุเรียนทั้งที่งามแห้งเนี่ยมันบังแหละ
กันทรลักษ์
อันได้กินทุเรียนดุอยู่บ่อยู่แถวนี้
ได้กินอยู่พอได้กินอยู่บางเทื่อก็มีงานเขาก็เอามาฝากบางเทื่อก็ซื้อ
บ่ อ๋อซื้อกับคือจะบ่แพงเนาะชาวบ้านท่านี้เนาะ
แพงคือการ 120 103 108แล้วแต่เกรด
แพงคือกัน โอ
ปี้นี้บ่ค่อยแพงเท่าทุกปี
อันแม่บ่ได้ปลูกน้ำเขาบ่
บ่มีดินแดง
บ่มีดินแดง
<laughs> มีแต่ดินด
ดินบ่แดงคือเขาพี่น้อง
มีนานะเขาก็สิว่างขายขางทาง เรียนแน่เงาะแน่ผลไม้ทุกอย่างสิว่างขายหนองทาง
เมื่อคืนเรากลับมาตอนกลางคืนเราไม่เห็นวิวนะท่านผู้ชม แถวนี้มันคือซ่องคือจังเป็นภูเขาแต่
วุ่นเขาสิไปทางพุทธ
บอก
เขาพระวิหารไปเส้นเลี้ยวเลี้ยวถ้าไปเข้ามาแลนเส้นเขาต้องเลี้ยวขัวมันสิขึ้นเขาพระวิหาร
เขาพูดของงาม
มาไปเที่ยวเข้าพระมหาโบลิ่งมาเลยเลยไม่มีโอกาสเลย ตานอนเป็น10 วันไปเที่ยวกันเนาะ
ไปที่หลังมือนี่ ตัวว่าทางนี้บ่หนทางได้ต้องให้ลุงเบิร์ด <laughs> อ๋อมีแต่ไปนำเขา
จะพอนับไปหาไปเบิ่งอาหารเลยมันจักกิโล
เออ
เอาพาไปหา
งามได้เขาจากกิโลบ่มันมีป้ายอยู่หันเดี๋ยวหอกันทะลักก็เห็นแหละขึ้นกับพระวิหารกี่กิโล
อยู่ใกล้ๆเขาพระวิหารนะท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้เราอยู่แถวๆเขต
เรื่องจบเลย
ทุเรียนภูเขาไฟนะท่านผู้ชมมันมีป้ายอยู่นะแต่ว่าป้ายมันหันมาทางโน้น
โอ้เขาปลูกยางหลายเนาะทั้งตะคอยบ่ได้มียางได้
มันต้องแลนสิแลนมาจังสี่มันค่อยสิว่าไปทุเรียนภูเขาไฟกี่กิโลกิโลมันจะบอก
เนี่ย ป้ายพวกเนี้ยมันเป็นป้ายทุเรียนภูเขาไฟแต่ว่ามันหันหน้าไปทางโน้นนะ
เออ เออ
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปโรงพยาบาลนะทุกท่านนะครับไปเยี่ยมอาการพี่สาวนะ ก็กำลังเดินทางนะประมาณ19กิโลนะจากบ้าน ไปโรงพยาบาลนะ ประมาณ19กิโลนะครับ ก็เดินทางไปดูอาการก่อนนะครับถ้าเกิดอาการดีขึ้นแม่บอกว่าจะพักหลับนะ ถ้าเกิดอาการดีขึ้นนะครับ ถ้าอาการไม่ดีก็อาจจะนอนพักอีกหนึ่งคืน
ดอกเป็นหยังดอกเขาให้หัดงาน
นะครับ ได้ข่าวว่าให้หัดย่าง
บ่พาดอก บ่ได้พา
เศร้าโดนจอก
แล้วบอก
เพิ่นว่าให้หัดย่าง
เศร้า
หัดเดินหัดอะไรแล้วนะ
ให้ เพิ่นบ่ให้เส้นมันยึดนะให้เส้นมัน
ดินแดง
มาให้มันตึงเนาะ
อันนั้น เออ
มาให้เส้นมันตึงหลาย ตึงหลายเป็นแท่งนักกว่าเก่าได้อบัดนี้เจ้าของบ่ได้ย่างบ่ได้เนาะบ่ได้ย่าง
เป็นเศร้าเนาะ เออใช่แล้วก็เนาะ
ช่วงเช้ามาหมู่บ้านเขาบ่ให้ย่างเขายังเขาบ่ให้ติงเขารอเอ็กซเรย์อีก
ทางคอง ทางตะคอยปัดดิน หินแห่ทางบ้านตะคอย
เออ นี่หน้าเขานี่งามมันเขาตัด ได้
อ๋อเขาตัดแล้วให้มันเกิดบ่
จ้าให้มันเกิดใหม่ตัดบ่ให้มันมีหญ้าส่วนมากเขาสิบ้านตัดเอา
โอ้คือบ่วงเนาะ
เศร้าเศร้า
โอ้ยโบลิ่งเอ้ยคือสิลับแท้ละโบลิ่ง
รับเลย เจ้าตา
โบลิงทำทามันโบลิง
นี่นะท่านผู้ชมทุกท่านก็ เห็นเมื่อเช้าโทรมานะคุณหมอบอกหัดเดินแล้วนะท่านผู้ชม
สายแล้ว ตาอ้อน กลับไปเที่ยวเข้าข้ามไปหาเลย
นะครับ
น่าจะไม่ไกลประมาณ20 โลเอง ถึงว่าขนาดนั้น
เดี๋ยวไปเยี่ยมอาการพี่สาวแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันเนาะ
ไปหาเห็ด เข้าข้ามไปหา
นะครับตอนนี้เรายังไม่ถึงโรงพยาบาลนะฮะทุกท่าน
เดี๋ยวเขาหายากทุเรียน
กำลังเดินทางไป นะครับ
เขาโคตรมีบ่แม่นน้ำท่วมบ่นี่อ๋อ
โอ้ใครขนาดกันนะ
รัวบานก็
โน่นเลยจกสลีขนาดอะไร
มีข้าวโพดก็ปลูกไปสองรอบ จะมาก็ปลูกอีกรอบ
เจอเอ็มรอยมาอีกระวังระวังระวัง
ที่บ้านอยู่เมื่อนี่เขาก็ปลูก